เสน่ห์ไม่ใช่เรื่องของหน้าตา ฐานะ หรือคำพูดที่ประดิษฐ์มาอย่างดี แต่มันคือแรงดึงดูดลึกๆ ที่คนไม่สามารถอธิบายได้ว่าชอบเขาเพราะอะไร มันคือสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว แต่ไม่เคยรู้ว่ามันมีค่า และมันคือทักษะบางอย่างที่เมื่อคุณฝึกมันจนกลายเป็นธรรมชาติ คุณจะกลายเป็นคนที่ใครก็อยากเข้าหา โดยที่คุณไม่ต้องทำตัวให้โดดเด่นเลยแม้แต่น้อย ในบทความนี้คือการเปิดแผนที่นำทางไปสู่เสน่ห์ที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ ห้า ทักษะที่ไม่ได้ถูกสอนในโรงเรียน ไม่ได้ถูกพูดถึงในตำราจีบสาว และไม่ใช่เทคนิคการเข้าสังคมแบบฉาบฉวย แต่มันคือจิตวิทยาเชิงลึก ที่ฝึกได้และเปลี่ยนคุณให้กลายเป็นคนที่ใครก็อยากอยู่ใกล้ แม้คุณจะไม่พูดอะไรเลยก็ตาม ทักษะที่หนึ่ง น้ำเสียงที่นิ่งแต่หนักแน่น คนส่วนใหญ่พูดด้วยเสียงที่พยายามจะทำให้คนอื่นเชื่อฟัง แต่น้ำเสียงที่มีเสน่ห์ที่สุดคือ เสียงที่ไม่พยายามจะโน้มน้าวใคร เสียงที่ไม่เร่ง ไม่ตะโกน ไม่เอาใจ แต่มั่นคง ชัด และอยู่ในโทนกลางที่ฟังแล้วรู้สึกว่า คนนี้รู้ว่าตัวเองพูดอะไร มันคือเสียงที่ไม่สั่น แม้จะพูดเรื่องจริงที่ยากจะรับฟัง เสียงที่ชัดเจน แม้จะพูดเพียงคำเดียว และเสียงที่มีจังหวะระหว่างคำพอดี เหมือนนักพูดมืออาชีพ ฝึกมาแล้วหลายปี ทั้งหมดนี้ฝึกได้ และผลลัพธ์คือ คุณจะพูดน้อยลง แต่คนตั้งใจฟังมากขึ้น ทักษะที่สอง การสบตาแบบไม่รุกราน สายตาของคุณคืออาวุธ หรือเครื่องมือก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้มันอย่างไร คนที่สบตาได้อย่างมั่นคง โดยไม่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกถูกจ้องจับผิด หรือถูกกดมัน มักเป็นคนที่มีเสน่ห์เงียบๆ เพราะมันสื่อถึงความมั่นใจในตัวเอง โดยไม่ต้องพูดออกมาแม้แต่คำเดียว การสบตาแบบมีเสน่ห์ คือการมองเข้าไปในตัวคน ไม่ใช่แค่ที่ใบหน้า คุณดูเหมือนรับฟังเขาอย่างแท้จริง โดยไม่ทำให้เขารู้สึกว่ากำลังถูกตรวจสอบ คุณไม่หลบตาเพราะกลัว และไม่จ้องเพราะอยากเอาชนะ แต่คุณนิ่งและให้พื้นที่สายตาคู่นั้นได้บอกว่า ฉันอยู่ตรงนี้จริงๆกับคุณ ทักษะที่สาม ความนิ่งเมื่อทุกอย่างวุ่นวาย ลองนึกภาพคนที่อยู่ในวงสนทนาที่ทุกคนกำลังคุยแข่งกัน เขานั่งอยู่เงียบๆ ฟัง ยิ้มเล็กน้อย สายตานิ่ง ร่างกายไม่กระตุก ไม่ขยับเกินความจำเป็น เขาคือคนที่ทุกคนจะจำได้ แม้เขาจะไม่พูดเลยก็ตาม ความนิ่งคือพลังที่ดึงดูดอย่างลึกซึ้ง เพราะมันแสดงถึงการควบคุมตัวเอง ความสงบภายใน และไม่ต้องการแข่งกับใคร การที่คุณไม่รีบอธิบาย ไม่รีบโชว์ ไม่รีบขัดคนอื่น ทำให้คนรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่ใกล้คุณ เสน่ห์ของคนที่อยู่ได้โดยไม่ต้องรีบ คือเสน่ห์ที่ไม่จางง่าย ทักษะที่ ห้า การมีตัวตนแบบไม่รบกวนใคร คุณไม่จำเป็นต้องแต่งตัวแปลก ไม่ต้องเสียงดัง ไม่ต้องเดินเข้ากลุ่มก่อนใคร เสน่ห์ที่ลึกที่สุดคือการมีตัวตนแบบเบา แต่มีแรงสะเทือน คนที่ยืนอยู่มุมห้องโดยไม่พยายามดึงความสนใจ แต่กลับเป็นคนที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในห้องนั้น คือคนที่มีเสน่ห์โดยไม่รู้ตัว เขาไม่ได้พยายามเป็นใคร ไม่แข่ง ไม่โอ้อวด และไม่แสงเป็นธรรมชาติ เพราะเขาคือธรรมชาติในแบบของเขา และโลกกำลังโหยหาความแท้จริง มากกว่าความ perfect ที่แกล้งทำ บทสรุป เสน่ห์ไม่ใช่การฝึกเพื่อให้คนชอบคุณ แต่คือการถอดเปลือกที่ซ่อนตัวคุณไว้ และแสดงออกอย่างมั่นคง เงียบและจริงใจ ทักษะทั้ง ห้า นี้ไม่ได้เปลี่ยนคุณให้เป็นคนอื่น แต่มันจะช่วยดึงคุณที่ดีที่สุดออกมา และนั่นคือสิ่งที่ผู้คนหลงใหลมากที่สุด คือตัวตนที่ไม่พยายามเป็นอะไร นอกจากตัวของคุณเอง